ชีวิตยุคทันสมัยมันขาดมันหายเติมไม่เต็มสักที เจอใครที่เขาได้ดีก็วิ่งแข่งทันทีอยากจะเป็นเหมือนกัน ร้องหาดินฟ้าให้ช่วยดูเหมือนคนป่วยขอยาแก้ปวดเฉียบพลัน เงินทองมาตั้งกองอวดกันใครมากกว่ากันได้กลายเป็นคนดี เย็นไว้นะโยมมันอยู่ที่ใจนะโยมอ่ะเย็นเย็นไว้นะโยมมันอยู่ที่ใจ ของโยม
โหมาเองพูดเรื่องแบบนี้วะ
เฮ้ย ไอ้แจ็คเฮ้ย
นี่เองต่อยข้าเหรอ เฮ้ยกุย มานี่เลย มา
เฮ้ย ไอ้แจ็ค เฮ้ย
ไอ้กุย เป็นไงล่ะ ทำเป็นซ่า เอาล้อข้าคือไม้แล้ว ทำฟอร์มนิ่ง เฮ้ย ไอ้กุย ไอ้กุย โอ้โหเอ้ย ไอ้กุย โอ้ อย่ารอข้าเลยอย่างนี้ดิกุย เนี่ยเจ็บจริงเปล่าวะ ไอ้กุย ไอ้กุย
อ่ะ ไหนมีเรื่องอะไรจะปรึกษาว่ามามีเวลาไม่ค่อยเยอะนะ
คืองี้ครับคุณนพดลผมอ่ะให้แจ็คยืมเงินไป ห้าพัน บาทครับแต่พอถึงเวลาเนี่ยมันไม่ยอมคืนผมครับผัดผ่อนไปเรื่อยเนี่ยผมก็ไม่รู้จะทำยังไงดีอะครับ
ไอ้แจ็คที่ทำงานอาสานะ ไม่รู้จักไอ้แจ็คด้วยเหรอ
เป็นเพื่อนกลุ่มเดียวเลยแหละครับแก๊งเดียวเลยครับ
อ๋อ โหแต่ให้ยืมเงินตั้งห้าพันแสดงว่า ต้องสนิทกันเยอะอะนะ
ก็เมื่อก่อนเนี่ยครับไปไหนมาไหนไปด้วยกันตลอดนะครับไอ้แจ็คเนี่ยเป็นหัวโจกเลยนะครับพี่ชอบไปหาเรื่องคนอื่นเขาผมนี่ต้องคอยห้ามอยู่ตลอดเลยนี่ดีนะตอนนี้มันกลับเนื้อกลับตัวกลับใจกลายเป็นคนดีทำงานอาสาเพื่อสังคมแล้วครับ
อืมแต่ว่าเป็นเพื่อนกันก็น่าจะคุยกันดีๆนะ
ก็เพราะว่าเป็นเพื่อนกันนี่แหละครับมันถึงไม่เกรงใจผมเนี่ยถึงเวลามันก็บ่ายเบี่ยงไปเรื่อยผมนี่ชักจะหมดความอดทนกับมันแล้วครับ
เอ่อ แต่ว่ายืมเงินกันเกิน สองพัน เนี่ยนะ ตามกฎหมายเนี่ยมันต้องทำสัญญาเงินกู้กันแล้วนะ นี่มีหลักฐานการทำสัญญาเงินกู้หรือเปล่าเนี่ย
หลักฐานไม่มีหรอกครับพี่คือมันทักมายืมเงินผมในไลน์ครับที่จะมีก็แค่แชทไลน์เท่านั้นแหละครับ
อ้าวงั้นก็ดีเลยเดี๋ยวนี้เนี่ยนะแค่มีประวัติการคุยยืมเงินกันในประเภทแชทไลน์อย่างเงี้ยนะก็สามารถเอาไปฟ้องได้แล้วถึงจะไม่มีสัญญาแต่ก็ฟ้องตามกฎหมายได้
จริงเหรอครับ
เออ
แล้วต้องทำยังไงบ้างครับคุณนพดล
โอ้ ง่ายๆเลยมันมีสามข้อสำคัญนะข้อแรกก็คือจะต้องมีประวัติการคุยขอยืมเงินในแชทประเภทพวกไลน์ อ่าข้อที่สองจะต้องมีชื่อบัญชีหรือว่าชื่อ account มันน่ะ
อืม
ข้อที่สามจะต้องมีรายละเอียดการโอนเงินพร้อมระบุวันที่การโอนเงินให้เรียบร้อย มีครบไหมล่ะ
ครบครับ
อ้าวงั้นก็ฟ้องแพ่งได้แล้วแต่ว่า ต้องอย่าให้เกินสิบปีนะเดี๋ยวมันจะหมดอายุความ
แต่เงินแค่ห้าพันเองนะครับคุณนพดลไปฟ้องเนี่ยมันจะคุ้มเหรอครับ
คุ้มหรือไม่คุ้มไม่รู้อ่ะได้ขู่
ได้ขู่
เออเอ็งไม่รู้หรอว่าสมัยนี้เนี่ยคนมันได้ยินแค่ว่าขึ้นโรงขึ้นศาลก็กลัวกันหัวหดแล้วเออ
อ๋อ
ฟ้องศาล นี่เองคิดว่าจะเอาศาลมาขู่ข้าเลยเหรอวะ
ใช่ข้าฟ้องศาลแล้วเว้ย
ข้าแค่ยืมเงินแค่เนี้ยถึงกับต้องเอาเจ้าที่เจ้าทางมาขู่ข้าเลยเหรอวะ
เออใช่ข้าเนี่ยไปฟ้องศาลเจ้าที่เจ้าที่เจ้าทางอะไรของเองวะข้าไม่ได้ฟ้องศาลเจ้าที่เจ้าทางเว้ย
เอ้าก็เองฟ้องศาลเพียงตาไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวนี้อยู่วัดนานๆแล้วเองเล่นของเหรอวะเดี๋ยวข้าจะไปฟ้องหลวงตาแน่ว่าเองเล่นของ
ไปกันใหญ่แล้วข้าไม่ได้ไปฟ้องศาลเพียงตาอะไรทั้งนั้นแหละ ข้าฟ้องศาลแพ่งเว้ย
ศาลแพ่ง
เออ
คืออะไรวะ
ศาลแพ่งก็มันก็เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองการกู้เงินการเบี้ยวการชำระหนี้อะไรอย่างเงี้ยแหละ
อ๋อนี่เองคิดจะขู่ข้าเหรอ ข้าแค่ยืมเงินแค่เนี้ยถึงก็ต้องขึ้นโรงขึ้นศาลเลยเหรอวะ
ก็เองไม่ยอมคืนเงินข้า เอาเงินข้าคืนมานะเว้ยเอาคืนมา
ถ้าเองผลักข้าอีกทีแล้วนะข้าเอาเองตายแน่
นี่
เย็นไว้นะโยมมันอยู่ที่ใจเย็นไว้นะโยมมันอยู่ที่ใจ
ฟ้องศาล
ใช่ครับ นี่ขนาดผมขู่แจ็คมันนะครับมันยังไม่กลัวผมเลยครับ เฮ้ย ว่าแต่น้าคมให้ผมมาซื้ออะไรนะครับ จำไม่ได้เลยอะ ซื้ออะไรวะ นึกไม่ออกเลยครับป้า
เอ้าจะจะรู้ไหม
ซื้ออะไรวะ
เออ
นึกไม่ออก
นึก
นึกไม่ออก
นึกถึงกะทิ
อืม
นึกถึงชาวเกาะหรือเปล่าจ๊ะ
ใช่เลยครับพี่อ้อย
มา
จัดมาหนึ่งครับจัดมาหนึ่ง
อืมรู้ใจ
เออ
เออว่าแต่กุ๋ยให้เงินแจ็คยืมไปทำไมตั้งห้าพันน่ะอย่าบอกนะว่าไปใช้จ่ายไร้สาระอ่ะ
ไม่ไร้สาระหรอกครับพี่แจ็คเนี่ยมันเอาไปจ่ายค่าเทอมครับมันผ่อนผันเข้ามาหลายงวดแล้วครับทางมหาลัยเนี่ยบอกว่าถ้าขืนมันยังไม่จ่ายนะครับ เขาจะไม่ให้มันสอบแล้วก็จะไม่ออกเกรดให้มันด้วยครับ
เหรอแล้วนี่มันบอกไหมอะว่ามันจะคืนให้กุ๋ยเมื่อไหร่สตางค์อะ
อาทิตย์ที่แล้วอะครับนี่ก็ผ่านมา สองสาม วันแล้วนะครับมันยังไม่คืนเลยครับผมเนี่ยก็มีภาระหน้าที่ต้องเอาเงินไปจ่ายค่าบ้านเขาด้วย ขืนมันยังผ่อนผันผมอยู่แบบนี้เนี่ยผมกลัวว่ามันจะไม่คืนเอานะครับ
หุยถ้างั้นกุ๋ยต้องรีบไปทวงแจ็คเลยนะ
เออแล้วนี่เดี๋ยวถามหน่อยอย่างเงี้ยเราคิดดอกเขาหรือเปล่า
โอ้ไม่ได้คิดหรอกครับป้า มันยืมไปไม่กี่วันเองผมก็เลยไม่คิดครับ
เหรอ
อืม
งั้นก็ถ้าเกิดไม่มีสตางค์เนี่ยเราก็ไปเอาของเขามาก็ได้
ของอะไรเหรอครับป้า
เอ้าก็ของมีค่าอะไรก็ได้เขาเรียกว่าเอามาขัดดอก
ขัดดอก
เออ
เออใช่ ลองวิธีนี้ดูเอาของมาประกันไว้แจ็คมันจะได้รีบหาเงินมาใช้ไง
เออ
ใช่ไหมป้า
ใช่
ขอบคุณที่แนะนำนะครับ เอ้ย
เออ
เอ้ยนี่ค่ากะทิครับ
เออเออเออแหมนี่ลืมแล้วมัวแต่คุย
งั้นเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ
จ้าจ้าขอบใจจ้าเออ
จ้า โชคดี
ขัดดอกขัดดอก
น่าสงสารกุ๋ยมันเนาะป้าเนาะ
อืม นั่นน่ะสิ
อุตส่าห์ช่วยแจ็คมันอะ
เออ
แจ็คนี่ก็ไม่น่าเลย
สวัสดีครับป้าพี่อ้อย เอ็มร้อยห้าสิบสองขวดจ้ะ เฮ้ยทำไมมองฉันแบบนั้นล่ะ หรือว่าของหมด แต่นั่นก็มีไม่ใช่เหรอ
ของน่ะมีแต่ว่าไม่ขายเว้ย ไม่ขายให้กับคนขี้โกง
โกงอะไรป้าฉันไม่เคยโกงใครนะ
ก็แจ็คยืมเงินกุ๋ยไปแล้วไม่ยอมมาใช้คืนอะ ไม่ให้เรียกโกงให้เรียกอะไร
โอ้โหฟังฉันก่อน ฉันอะไม่ได้บอกว่าฉันจะไม่ใช้คืนแต่ฉันขอเวลาแค่สองสามวันฉันใช้คืนแน่นอนแล้วฉันก็บอกมันไปแล้วด้วย
อ้าว จริงดิ
จริงสิพี่ ฉันจะโกงมันไปทำไมล่ะปกติฉันยืมเงินใครที่ไหนล่ะถ้ามันไม่สำคัญจริงๆแล้วป้าน้อยหน่ากับ พี่อ้อยก็น่าจะรู้ดีนะ
เออ จะว่าไปก็ถูกของไอ้แจ็คมันนะป้า
อืมอืม
ปกติก็เห็นแจ็คมันทำบุญช่วยเหลือคนอื่นตลอดนะ
อืมนั่นสิ
เป็นเพราะไอ้กุยเลย ทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่เนี่ย
นั่นน่ะสิเป็นเพราะไอ้กุ๋ยทีเดียวเลยนะเนี่ยทำเรื่องเล็กให้มันเป็นเรื่องใหญ่เนี่ยนะเออ
อะไรของมันเนี่ยกุยเนี่ย
เออ
อ่ะเมื่อกี้จะเอาอะไรนะ เอ็มร้อยห้าสิบสองขวดใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคพี่หยิบให้
เออเออเออเอาไปหยิบไป
อ่ะ สองขวด
อ่ะป้า
อ่ะมาจ้ะขอบใจจ้ะ
อืมฉันไปก่อนนะป้า
ไปคุยกันดีๆ
เออโชคดีโชคดี
โทษเขามองฉันไม่ดีไปหมดแล้ว เพราะไอ้กุยคนเดียวเลยอะ
เอาหน้าใจเย็น
พี่รู้ใช่ไหมว่าบ้านมันโดนไฟไหม้
ๆรู้
ตอนบ้านมันโดนไฟไหม้นะ ฉันนี่แหละที่ไปช่วยดับไฟ แล้วตอนที่มันลำบากไม่มีเงินกินข้าว ก็ฉันนี่แหละที่หาข้าวให้มันกิน ตอนมันลำบากฉันช่วยมันฉันบ่นอะไรไหมพี่
อืม
แต่ตอนฉันลำบากขอให้มันช่วยเนี่ย มันมาทวงฉันเช้าเย็น ทำอย่างกับฉันจะไม่จ่าย ถึงฉันจะจ่ายช้าแต่ฉันจ่ายแน่นอนนะพี่
เอานะ พี่เข้าใจ แต่เอาตรงๆนะ พี่ไม่มีหรอก
เฮ้ย อย่าไปไหนพี่ พี่ไม่มีอะไรครับ
เอา เรามาสักขนาดเนี้ยจะมายืมเงินไม่ใช่เหรอ
โอ้โห พี่ฉันไม่ได้จะมายืมเงินพี่ฉันแค่บ่นให้ฟังเฉยๆโถ่เอ้ย
เฮ้ยค่อยลงอกหน่อย
เอองั้นเอางี้พี่ เดี๋ยวพอดีเพื่อนฉันจะมารับอ่ะ เออฉันฝากรถจอดไว้ตรงนี้กันนะพี่
อ๋อ โอเค พี่บีประกัน
โอเคพี่ขอบคุณมากพี่
บ๊ายบายนะ โอเคเจอกัน
เดี๋ยวรีบมา
เออ โอ้ย อ้าวพี่กุย ได้ข่าวว่าเดี๋ยวนี้ปล่อยเงินกู้เหรอ
ปล่อยเงินกู้อะไรพี่ไม่มี
เฮ้ยไม่เอานะ พี่เห็นนะว่าเราอะให้แจ็คมันยืมเงิน
ไอ้แจ็คมันเพื่อนผม
เฮ้ยพี่ก็เพื่อน
เออเดี๋ยวนี้พี่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องมอไซค์ด้วยเหรอโคตรเจ๋งนะพี่
ใช่ที่ไหนรถไอ้แจ็คมันฝากไว้บ่ายๆมันมาเอา
อ๋อ รู้ได้แจ็คเหรอ
เออ ไม่มีให้กู้เลยเหรอ
ไม่มี
เศร้า
แจ็ค
โอ้โดนแล้ว
โอ้เข่ายันกระเดือกนี้ไม่ไหวหรอก
โอ้ยถอยถอยถอยที่ถึงที่ถึงที่ถึง อัง
ทีบทีบทีบ
ทิปเออ
คณะหมูกรอบที่นึงจะนะ
ไม่อีกอะฮะเออ
รอแป๊บ
โอ้โอ้ยหมดยกจนได้โถเอ้ย ตามอีกตามเคยชิงดำ
เออ ไอ้กุย มึงอย่าเอาล้อมอเตอร์ไซค์ไปส่งใครเนี่ย
ไม่ได้เอาไปส่งหรอกจ้ะเอามาขัดดอก
ฮะ ขัดดอกอะไรวะเป็นหนี้ใคร
ไม่ได้เป็นหนี้หรอกพี่ไอ้แจ็คเนี่ยมันยืมเงินฉันแล้วมันไม่ยอมคืน
อ้าว แล้วไปถอดล้อมันมาแบบนี้มันจะยอมคืนเงินเองเหรอวะ
ก็นั่นน่ะสิพี่ผมนี่ไลน์ไปบอกมันแล้วนะ
เออ
มันยังไม่กลัวแล้วมันบอกว่าถ้ามันเจอเนี่ยมันจะซัดหน้ามันก็ให้เนี่ย
เฮ้ยได้ไงวะ ลูกผู้ชายด้วยซัดมาต้องซัดกลับสิอย่าไปยอมมันเข้าใจเปล่าซัดไปมันซัดมาเราซัดไปเอาให้หนักกว่าเดิม
ซัดมาซัดไปอะไรล่ะพี่แค่มันเดินชนไหล่ฉันก็ปิวแล้วนะ
เอางี้ไอ้กุยมึงอย่าไปยอมมันเด็ดขาดถ้ามึงไม่เป็นมวยแล้วก็ พี่สอนมวยให้เอาไหมเอาแบบหลักสูตรเร่งรัดเลยจัดให้
พี่ยอดเนี่ยนะสอนมวย
เฮ้ย
กุย อย่าดูถูกคนอย่างไอ้ยอด สมัยหนุ่มๆเนี่ยป้ายหมายจับเนี่ยติดทุกอำเภอทุกจังหวัดมันเป็นนักเลงมาก่อน
พอละอาคมไม่ต้องคุยเยอะเดี๋ยวเด็กมันจะเกรง เป็นไง สนที่จะให้ฉันสอนไหมวะ
แล้วต้องทำไงบ้างอะพี่
ไม่ยากกำหมัดดิ กำหมัดขึ้นมา ปั๊บ แผ่เล็บออก แล้วขวดหน้ามัน
พี่
ยกกำหมัดก่อนยกเสร็จปั๊บกำหมัดให้แน่น
เออ
ยัดซ้ายปั๊บไหล่เนี่ยไหล่นี้ปิดคางไว้
เย็นไว้นะโยมมันอยู่ที่ใจเย็นไว้นะโยมมันอยู่ที่ใจ
เฮ้ย จะคืนไหมเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
กุย
ไอ้แจ็ค วันเนี้ย ถ้าเองไม่คืนเงินข้านะ เองเจ็บตัวแน่
เอ็งรอข้าอีกสองสามวันไม่ได้เหรอวะ ทำไมเอ็งต้องทำอย่างนี้ด้วยวะ
ก็เองมันผัดผ่อนข้าไปเรื่อยอ่ะข้าไม่เชื่อเองแล้วเว้ย
เอ็งไม่เชื่อ เอ็งก็เลยไปบอกคนในตลาดไปทั่ว ว่าข้ายืมเงินแล้วไม่คืน
ก็เองยืมข้านานเกินไปนี่หว่า
แล้วที่เอ็งไปถอดล้อรถข้าเนี่ย มันเกินไปหน่อยหรือเปล่าวะ
ไม่รู้เลยเว้ย ยังไงวันนี้ถ้าเองไม่คืนเงินข้าข้าก็ไม่คืนล้อรถเองหรอก
งี่เง่าอ่ะ เอ็งกับข้ายังเป็นเพื่อนอยู่หรือเปล่าวะ
เพื่อนกันเขาไม่ทำกันแบบนี้หรอกเว้ย
เออเพื่อนกันอ่ะเขาไม่เอาล้อรถเพื่อนมาอย่างนี้หรอก เอาล้อข้ามาได้แล้ว
เองก็คืนเงินข้ามาก่อนดิวะ
โหมาเองพูดเรื่องแบบนี้วะ
เฮ้ย ไอ้แจ็คเฮ้ย
นี่เองต่อยข้าเหรอ เฮ้ยกุย มันนี่เลย มา
เฮ้ย ไอ้แจ็ค เฮ้ย
ไอ้กุย เป็นไงล่ะ ทำเป็นซ่า เอาล้อข้าคืนมาได้แล้ว ทำฟอร์มนิ่ง เฮ้ย ไอ้กุย เฮ้ยไอ้กุย ไอ้กุย โอ้โหเฮ้ย ไอ้กุย โอ้ นี่ยังเจ็บจริงป่าวะ ไอ้กุย ไอ้กุย ตายแล้ว เรียกรถเรียกรถ ไอ้กุยทำใจดีเว้ย ฮัลโหลพี่ฮัลโหลมารับเพื่อนผมหน่อยเพื่อนผมมันบาดเจ็บเพื่อน ตรงอยู่ตรงป่ากล้วยนะพี่
ฮะ ชกต่อยกัน ขนาดเข้าโรงพยาบาลเลยเหรอ
ครับหลวงตา
ทำไมเรื่องแค่นี้คุยกันดีๆไม่ได้
เออ
เออเอางี้ หลวงตาฝากให้นนท์ช่วยดูแลด้วยว่าอย่าให้เกิดเรื่องชกต่อยกันอีกเข้าใจไหม
ครับหลวงตา ผมจะพยายามครับแต่ผมว่าในส่วนของสองคนนั้นเนี่ยไม่น่าเป็นห่วงหรอกครับ
อ้าวทำไมถึงไม่เป็นห่วง
คือคนที่น่าเป็นห่วงเนี่ยคือพวกที่ชอบไปยุกุยกับแจ็คมากกว่าครับตอนนี้ยังเถียงกันไม่เลิกเลยครับทะเลาะกันตลอดว่าใครผิดใครถูกกันแน่ครับ
ทะเลาะกันอีกแล้วเหรอ
ครับหลวงตาเอ่อหลวงตาครับ หลวงตาคิดว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยใครผิดครับ
เป็นเพราะพวกแกนี่แหละ
ใช่ตัวเองผิดแล้วยังไปโยนความผิดให้คนอื่นเขาอีก
เป็นเพราะพวกแกนี่แหละที่ไปยุไอ้กุยให้ไปตีไอ้แจ็คเนี่ย
อ้าวไม่ใช่เพราะป้าในหนาเลยฮะไปยุให้มันเอาถอดล้อไปขัดดอกไอ้แจ็คมันถึงได้โกรธขนาดนี้ไง
ผิดทั้งคู่แหละโถ่ไอ้พวกชอบใช้กำลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณนพดลคะคุณนพดลนั่นแหละตัวต้นเรื่องเลย
อ้าวเฮ้ยทำไมพูดอย่างนี้ล่ะครับน้องอ้อยมาปรับปรามพี่ได้ไงล่ะครับ
ไม่จริงอะคะ
ไม่จริงเลยสิครับ
นี่ถ้าไอ้กุยมันเป็นอะไรไปนะโทษพวกแกนี่แหละ
โอ้ป้าพูดเวอร์เหลือเกินแค่เด็กมันตีกันนะครับทำเป็นเรื่องใหญ่ต้องโตไปได้
โอ้ไอ้พวกไม่มีสมองชอบใช้แต่กำลัง
อ้าวมึงพูดอะไรของมึงวะไอ้ดนฮะ
แทงเลย
มึงอยากโดนเหรอมึงต้องตีด้วยสาก
เอ้ยเดี๋ยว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 ถ้าเกิดเกิดอะไรกับกูขึ้นมาเนี่ยกูขึ้นค่าเช่าหนูเว้ย
มึงขึ้นได้แต่มึงต้องเจ็บตัวก่อน
เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเป็นอะไรกันเนี่ยทะเลาะตั้งแต่เมื่อวานแล้วไม่หยุดสักที
ก็พี่ยอดกับคุณนพดลน่ะสิผิดแล้วก็ไม่ยอมรับผิด
ไม่ได้ผิดเลยไม่ได้ทำอะไรผิด
ได้ข่าวว่ากุ๋ยเป็นคนปรึกษาคุณนพดลคนแรกไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่แต่ว่าคนที่
แต่อะไรคะ
ให้คำปรึกษาต่อมาคือป้าน้อย
พี่ยอดก็เหมือนกันนั่นแหละ
เหมือนจะไปโยนกันไว้หรือไม่ผิด
ไม่ไหวแล้ว
จัดการเลยป้า
เฮ้ยอย่านะ
เอาเลยเอาเลย
เฮ้ย
เอาเลยป้า
ใจเย็นเดี๋ยวใจเย็นก่อนอะไรกันเนี่ยเดี๋ยว
หลวงตาครับตา
หลวงตาครับมีเรื่องครับ
เอาพูดเลย
นี่ฮะ
เจริญพรโยมด้วยนะมีเรื่องอะไรกันเหรอ
คืออย่างนี้เจ้าค่ะหลวงตาจะรบกวนหลวงตาช่วยตัดสินหน่อยเจ้าค่ะว่าระหว่างเจ้าแจ็คเจ้ากุ๋ยมันต่อยกันจนถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลเนี่ยใครเป็นคนผิดเจ้าคะ
กับยายป้ามหาภัยนะครับหลวงตา ไปยุให้ไอ้กุยขโมยล้อรถเครื่องไอ้แจ็คครับไอ้แจ็คเลยโกรธอยู่ทุกวันเนี่ย
คนที่ผิดจริงๆนะครับควรจะเป็นไอ้นพดลมากกว่าครับมันเป็นคนยุให้กุยไปฟ้องศาลครับหลวงตาครับ
อ้าวและไอ้ที่มันเรื่องราวใหญ่โตบานปลายขนาดนี้เนี่ยไม่ใช่ไอ้พี่ยอดกับไอ้น้าคมนี่หรือไง
คุณสัปดน
นพดลครับ
คุณเป็นคนเริ่มเรื่อง
ใช่คนเริ่มเรื่องต้องเป็นคนผิดทั้งหมดไอ้คนที่เริ่มต้นต้องรับผิดชอบทุกอย่างครับหลวงตาครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คนเริ่มต้นเป็นคนผิดที่สุดใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าอย่างนั้นคนที่ผิดที่สุด ก็คือหลวงตาเองนั่นแหละ
ใช่ครับ คนที่ผิดคือหลวงตาเพราะหลวงตาเป็นคนเริ่มต้นหลวงตาต้องรับ วาย หลวงตาครับทำไมหลวงตาเป็นคนผิดล่ะครับ
คนที่บอกให้กุยเอาเงินไปให้แจ็คยืมก็คือหลวงตาเอง
หลวงตาเป็นคนบอกเองนะครับ
ใช่ หลวงตาเห็นว่าแจ็คเนี่ยเขาลำบากกลัวเขาจะไม่ได้เรียนหนังสือต่อแล้วอีกอย่างกุยเขาก็อยากช่วยเพื่อนเขา แล้วข้อสำคัญที่สุด แจ็คเขาเป็นคนดีเขาคงไม่ผิดสัญญากับกุยหรอกเข้าใจไหม
เรื่องดูไปดูมาในปลายบานขึ้นแล้ว
บานปลาย
อ้าว ทุกคนมาทำอะไรครับเนี่ย
แจ็ค กุย เรื่องเป็นยังไงเล่ามา
มองตาแล้วยิ้ม เหมือนมีอะไรกัน
ผมต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่ทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นนะครับ
ส่วนเงินที่ผมติดกุยผมใช้คืนแล้วครับแม่เพิ่งโอนเงินมาให้เมื่อคืนนี้เองครับ
เอา แล้วทำไมเพิ่งโอนมาเล่า
เออ
อืมพอดีพ่อกับแม่เขาหมุนเงินไม่ทันนะครับเลยช้าไปหน่อย
กุย เป็นยังไงบ้างหมอเขาว่าอาการเราเป็นยังไง
ไอ้กุยมันแค่หัวโนเฉยๆครับส่วนอาการอื่นเนี่ย ก็ฟกช้ำธรรมดาครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว แจ็ค ถ้าเอ็งไปรู้อาการของกุยได้ไง
ก็แจ็คเขาไปนอนเฝ้าผมที่โรงพยาบาลทั้งคืนเลยครับพี่นนท์
ขออนุญาตครับ แล้วทั้งหมดเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยใครเป็นคนผิดวะ
มันก็บอกแล้วไงเล่า
ไม่ใช่เขาต้องการคนผิดหรือเปล่า
อ้าวอ้าวเดี๋ยวฟังหลวงตา ถ้ามันเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ยเราก็ไม่ควรไปถามหาคนผิด
อ้าว
ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะเจ้าคะหลวงตา
โยมอ้อยหลวงตาจะเปรียบเรื่องนี้กับปัญหาจราจรบนท้องถนน เวลามีรถติดบนท้องถนนหลวงตาอยากถามว่า มันเป็นความผิดของใคร
ผมรู้ครับ
ใครยอด
ไฟแดงผิดครับหลวงตาครับทำไมไม่เปิดไฟเขียวอย่างเดียวนะครับรถจะได้ไม่ติดวิ่งทุกคันเลยครับหลวงตาครับ
มันพูดถูกครับ
ใช่ที่ไหนล่ะพี่ยอดเป็นเพราะว่าถนนมันน้อยรถมันเลยติดต่างหาก
ไม่ใช่ถนนมันนะเยอะแต่ที่รถติดเนี่ยเพราะมีแม่ค้าเนี่ยมาขายของบนถนนเนี่ยเยอะไปหมดเลยรถมันเลยติด
โอ้ยมันใช่ที่ไหนเล่ามันเป็นเพราะไอ้พวกที่รวยๆเนี่ยซื้อรถกันเยอะนักหนาเนี่ยแล้วก็จอดกันเต็มไปไม่ได้รถเต็ม
ป้าก็พูดไม่ถูกเขามีตังค์
ใช่ไฟแดงเนี่ยเพราะไฟแดงอย่างน้อยมีไฟเหลืองก็ป๊อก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 
ให้หลวงตาตัดสินไหม หลวงตาว่าผิดกันหมดทุกคน
อ้าว แล้ว ถ้าเกิดปัญหาแบบนี้จะแก้ไขยังไงเจ้าคะ
เราต้องแก้ที่ตัวเราเองสิโยมอ้อย
ยังไงเจ้าคะหลวงตา
อ้าว ก็สมมุติว่าเราจะออกตอนเช้ารถมันติดหกโมงเช้าเราก็ควรออกให้มันเร็วออกตีห้า
และตีห้ารถยังติดแล้วครับหลวงตา
เราออกเร็วอีกออกตีสี่
ถ้าตีสี่ติดแล้วครับ
เร็วยิ่งขึ้นอีก
ไปไหน
ออกตีสาม
ตีสองยังไม่นอนเลยจะออกไหวแล้วเนี่ยเขาเนี่ย
เห็นไหมเราก็จะไปไหนมาไหนได้ทันเวลาแล้วก็ไม่ต้องเจอปัญหาใหม่ๆ แล้วข้อสำคัญถ้ามันเกิดปัญหาเราต้องแก้ปัญหาด้วยตัวเอง ไม่ต้องไปถามหาคนผิด ถ้าทุกคนรับผิดชอบปัญหาของตัวเองแก้ปัญหาด้วยตัวเองชีวิตเราก็จะมีความสุข
สาธุ
เออ
คุยโทรศัพท์เสียงดังอยู่ได้คนจะหลับจะนอนนี่เฮ้ย
คือตอนนี้แอปมันมีปัญหาอยู่อะพี่
จะไปยากอะไรมึงใช้โซเชียลช่วยดีเข้าใจหรือเปล่า
จริงด้วยพี่ความคิดดีมากเลย
วิ่งแข่งทันทีอยากจะเป็นเหมือนกัน